ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับ ก่อนเที่ยงวันนี้นะครับพอดีมีเคอรี่มาส่ง พัสดุอยู่สองกล่องด้วยกันนะครับ ซึ่ง ก่อนที่จะเปิดนะครับดูว่ามันคือ อะไรที่ผมได้สั่งซื้อผมสั่งซื้ออยู่สองสามอย่างด้วยกันนะครับ กล่องนี้นะครับเป็น ที่มาจากปราจีนบุรีหลักการของการสั่งซื้อนะครับไม่ว่าจะอะไรผมจะสั่งซื้อในย่าน ที่เขา ทำสวนทุเรียนเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นปราจีนระยองชนจันทร์ตราดประมาณนี้นะครับเพราะว่าเข้าใจว่า ร้านสินค้าที่ส่งให้เรานะครับ แล้วคนในพื้นที่เขาคงจะซื้อใช้ด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นผมก็จะยึดในลักษณะแบบนี้เป็นส่วนมากนะครับกล่องนี้มาจาก ปราจีนบุรีนะครับ ผมเอามีดได้กรีดแล้วนะครับพอได้กรีดเพราะว่าถือกล้องมือเดียวนะครับก็เลยกรีดก่อน ประมาณนี้นะครับกล่องประมาณนี้ เป็นตัวนี้เป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ย ประมาณนี้สามร้อยเก้าบาทครับ สามร้อยเก้าบาทรวมส่งปุ๊บ อันแรก ไม่น่าเป็น ได้รับสินค้า ไม่ตรงกับที่สั่งซื้อ อย่ารีบรีวิวนะครับให้ติดต่อเบอร์นี้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ เดี๋ยวผมจะ วางกล้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับ นี่ครับได้แกะเรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างแข็งแล้วก็แน่นนะครับ ออกเรียบร้อย เป็นเขียวใหญ่นะครับตาหญิงงาม ขวดเป็นประมาณนี้นะครับ สินค้าก็ประมาณนี้ เขียนคำว่าเขียวใหญ่สาหร่ายเขียว บวกอะมิโนยี่สิบแปดชนิด นะครับ เป็นอะมิโนบวกสาหร่ายนะครับสาหร่ายเขียวน่าจะเป็นสาหร่ายพืชนะครับตามคลิปที่ผมได้ทำไปแล้วนะครับ นี่บริษัทดูโอฟาร์มจำกัด ครับ ตัวนี้เป็น ของสาหร่ายบวกอะมิโนนะครับคุณสมบัติของสาหร่ายผมได้ลงคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็มีอะมิโนยี่สิบแปดชนิดนะครับ ซึ่งวันนี้เช้านะครับ พอดีตื่นไม่ทันเป็นวันหยุดนะครับตื่นสายนิดนึงไม่ได้ทำคลิปในเรื่องของอะมิโนแต่ผมก็มีข้อมูลเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ ผมจึงได้สั่งซื้อผมได้ใช้หลายหลายยี่ห้ออย่างที่ได้ ลงคลิปไปแล้วนะครับในเรื่องสาหร่ายและอะมิโนผมก็เลยลองทดลองตัวนี้ดูนะครับถ้าเป็นผลดีหรือเป็น ผลลัพธ์เป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมจะแจ้งให้สมาชิกได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเขียวใหญ่ นี่ครับ ใบเขียวเข้มใบหนาใหญ่ นะครับลำต้นแข็งแรงขนาดขยายผลเร่งสีขยายผลเร่งสีน่าจะมีส่วนหนึ่งของ ที่เกี่ยวกับในเรื่องของ ซัลเฟอร์ก็เป็นทำหน้าที่คล้ายๆกันครับ เร่งสีเร่งเร่งกลิ่นครับอย่างที่ลงคลิปไปแล้วนะครับ ช่วยเปิดตาใบรักษาใบที่ ที่ไม่ให้เป็นใบใบแก้วนะครับแล้วก็กระตุ้นพืชนะครับ ช่วยในการ ที่อากาศ มีการผันแปรเป็นร้อนเอ่ยหนาวเอ่ยฝนเอ่ยลมเอ่ยประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับธาตุซิงค์นะครับน่าจะเกี่ยวกับมีกับธาตุซิงค์ด้วยนะครับทำบทบาทหน้าที่คล้ายๆกันนะครับนี่คือ ขวดแรกสำหรับวันนี้ ก็อีกสัก สี่ห้า วันนะครับผมเพิ่งฉีดไป ในเรื่องของ อ่าสาหร่ายแล้วก็อะมิโนนะครับพอดีหมด เหลืออยู่นิดเดียวครั้งเดียวนะครับก็เลยซื้อตัวนี้สำรองไว้นะครับ สามร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยกว่าบาทรวมค่าส่งนะครับนั่นคือ ขวดที่หนึ่ง มาดูขวดที่สองครับ อันนี้ผมก็ฉีกแล้วนะครับ มาจากปราจีนบุรีเช่นกันนะครับ เป็นแหล่งที่เขา ที่เขา เอ่อทำทุเรียนนะครับร้านก็น่าจะอยู่แถวๆนั้นอันนี้แพ็คมี แต่ตัวนี้รองอย่างดีนะครับเราก็จะมีตัวนี้แนบเพื่อไม่ให้มันเกิดการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว เผื่อบางทีมันอาจจะมี ความเสียหายเกิดขึ้นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นขวดก็ถือว่าโอเคครับยังไม่ได้เปิดนี่ก็สามร้อย สามร้อยสี่บาทครับสามร้อยสี่บาทรวมค่าส่งค่าส่งนี้ ขวดละ พัสดุกล่องละหกสิบสี่บาทนะครับก็ลองลบดูว่า สินค้าราคาเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ เป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ ที่ได้แชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบแล้วว่าผมเคยใช้ปุ๋ยเกล็ดก็ดีปุ๋ยน้ำก็ดีแต่ปุ๋ยน้ำเนี่ยเป็นเป็นคีเลตที่มีความละเอียดมากกว่า ที่เป็นปุ๋ยเกล็ด นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าใส่แล้วมันมีความแบบ คล้ายๆว่ามันละลายแล้วไปฉีดปุ๊บเนี่ยพืชพืชเอาไปใช้ได้เลยอย่างนี้เป็นต้นผมเลือกสูตรสิบแปด สาม สามครับตาหญิงงาม ครับ เพราะสูตรอื่นผมก็เคยใช้ครับสามสิบ ยี่สิบ สิบก็เคยใช้สามสิบ สิบ สิบผมก็เคยใช้นะครับของเอ่อ <coughs> ของชาลีเฟตนะครับก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าต้องการสูตรอื่นนะครับสลับผม แต่ทางนั้นทางนี้สูตรไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นสูตรที่ N นะครับธาตุ N สูงนะครับอาจจะเป็นยี่สิบเอ็ด สี่ สี่ ยี่สิบเอ็ด ห้า ห้าของยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับอันนี้ผมทำการทดลองเพื่อให้เพื่อนสมาชิก แล้วก็จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกว่าสูตรนี้ทุเรียนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับพอดีผมไม่เห็นค่าตัวนี้ครับ พี เอช เจ็ดจุดห้า ครับ ก็เลยเลือกสิบแปด สามสามนะครับแต่ปุ๋ยทางดินนี้ผมใช้หก สาม สามแล้วก็เก้า สาม สาม สิบสอง สาม สามผมก็เลยเลือกสิบแปด สาม สามนะครับก็มันจะลงท้ายด้วยอย่างละสามอย่างละสามฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนะครับ ก็หลายยี่ห้อนะครับที่เป็นในลักษณะ สูตรเป็นคล้ายๆเป็นปุ๋ย ที่เป็นตัวหน้าสูงอย่างนี้นะครับ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด ก็มีนะครับหลายยี่ห้อ แต่ผมเห็นว่า เอ็น มันสูงเกินไปก็เลยลองใช้ตัวนี้ดูครั้งแรกนะครับที่ใช้ถ้าเผื่อดียังไงหรือมีอาการเป็นแบบไหนมีผลเป็นแบบไหนอย่างไรก็จะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกนะครับเนี่ย ตัวนี้จะมีไนโตรเจน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฟอสฟอรัส สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธาตุโพแทสเซียม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็ มีคำแนะนำในการใช้นะครับก็เป็นปุ๋ยน้ำธรรมดานี่แหละครับ เอ็น พี เค ธรรมดาแต่เป็นสูตร สิบแปด สามสาม นะครับ รวมแล้วก็สามร้อยกว่าบาทนะครับประมาณนี้สองขวด นะครับสองกล่อง เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับเป็นยี่ห้อเดียวกัน นะครับหญิงงาม สิบแปด สามสาม ตัวนี้เขียวโอ้สาหร่ายบวกอะมิโนยี่สิบแปดชนิด ลองดูนะครับว่าสองขวดนี้นะครับเกือบ ราคาเกือบเจ็ดร้อยนะครับสองขวดนี้ดูดีว่าผลผลการใช้อีกสักอาทิตย์หนึ่งหรือหรืออย่างเร็วห้าวันนะครับผม ผมเพิ่งฉีดไปเมื่อสองวันที่แล้วนะครับก็จะเว้นอีก สักห้าวันก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้านู่นนะครับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมจะฉีดแล้วก็จะทำการบันทึกแล้วก็สังเกตอาการทุเรียนว่า เขาจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ